สวัสดีค่ะ วันนี้สาธุ Channel ก็จะแนะนำสถานที่เที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็อยู่ใน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ก็คือ ต้นจามจุรียักษ์ หรือที่เรา รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือต้นก้ามปู ยักษ์ ซึ่ง ตั้งแต่เด็กๆเราก็ คงจะเห็นแต่ต้นก้ามปู ซึ่ง ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่เป็นต้นก้ามปูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่กองการสัตว์ และ เกษตรกรรมที่หนึ่ง กรมการสัตว์ทหารบก จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่ง ก็มีอายุ ก็มีอายุมากกว่าร้อยปีขึ้นไปนะคะ ก็สืบสานมาจากผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุ มากๆ เขาก็เล่าให้ฟัง แล้วก็เป็นที่รู้จักกันในฐานะสัญลักษณ์ และ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด ซึ่ง ก็มีสถิติอยู่ว่ารัศมีทรงพุ่มเฉลี่ย ก็ประมาณ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ด เมตร ขนาดของลำต้น โดยรอบ สิบ คนโอบ ความสูงของต้น พื้นดินถึงยอดก็ประมาณ ยี่สิบ เมตร ซึ่งก็เป็น สิ่งมหัศจรรย์ ที่ทางจังหวัดกาญได้รักษา ต้น ก้ามปูอันนี้ไว้ให้พวกรุ่นหลาน รุ่นเหลน และรุ่นหลังๆได้ดู นะคะ ใครที่สนใจก็เดินทางไม่ยาก เข้าเมืองมาแล้วก็ เขาจะเขียนบอกมาตลอดทางว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนก็คิดว่ามาได้ไม่ยาก ซึ่งต้นกำปูนี้ก็ จริงๆแล้วที่ได้ศึกษาก็คือกำเนิดมาจาก แถบ อเมริกัน หรืออเมริกากลาง และอเมริกาใต้ เป็นต้นไม้ที่ผลัดใบ สำหรับต้นก้ามปูยักษ์ของเรานี่ก็ ตั้งอยู่ที่ตำบล เกาะสำโรง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันธรรมดาคนก็จะไม่มาก ส่วนมากจะมา เสาร์อาทิตย์จะมีทัวร์มาลง เพราะว่าเป็น ต้นไม้ที่ สร้าง ชื่อเสียง และทำให้คนรู้จักจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ภายในบริเวณ ก็จะมีร้านค้าและสวัสดิการของ ครอบครัวทหาร กรมการสัตว์ ทหารบก ซึ่งก็มาตั้งขายเสื้อผ้าและ เครื่องดื่มอาหารบางอย่าง
อันนี้เป็นบริเวณ
ซึ่งราคาก็เป็นกันเอง
ต้นจามจุรียักษ์ที่กาญจนบุรี
สามารถที่จะซื้อและก็สอบถามได้นะคะ ภายในก็ยังมี เจ้าแม่จามจุรี ซึ่งเขาบอกว่า มาขอพรอะไรก็ มักจะได้ ก็จะมีคนมาแก้บนกันเยอะ อันนี้ก็เป็นร้านของน้อง น้องปูนะคะ ซึ่งก็เป็นครอบครัวทหาร
ต้นจามจุรี
ก็มาขายเสื้อ เสื้อชุดช้างของเรา ที่ดังทั่วประเทศ ราคาไม่แพงนะคะ สนใจก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะคะ ของ น้องปู นอกจากจะขายเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วก็ยัง มีเข็มกลัด มีหมวก และ สิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆ แว่นตา สามารถที่จะพูดคุยกับน้องเขาได้เลยนะคะ ขายราคาไม่แพงเป็นกันเอง สามารถที่จะ เอามาใช้เอามาซื้อได้ สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะ ฝากภาพเล็กๆน้อยๆเอาไว้แค่นี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆ ใครที่สนใจก็ มาได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าเข้ามาได้ทุกวัน ภาพวิวสวยๆ บางวันมีคนเยอะก็จะคนจะแน่นไปหมด ถ้าไปวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อย วันนี้เราก็ ฝากคลิป นี้เอาไว้ให้เพื่อนดูเล็กๆน้อยๆนะคะ จาก จังหวัดกาญจนบุรีของเรา
มากันสองคน
ต้น จามจุรียักษ์ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือต้น
ไป
ก้ามปูยักษ์นะคะ
อ๋อ เดินเวียนหัว เนี่ยแต่ก็ อืม
อันนี้เราก็อยากจะให้เห็นต้นให้มันทั่วถึง สำหรับต้นกาม
ใช่เปล่าเนี่ย
จามจุรีใหญ่ แล้วก็บริเวณเดินก็สะดวกสบาย
ไม่รู้
เขาจะสร้างเป็นสะพานไม้ ให้เดินได้ เวลาฝนตกฟ้าร้องเราก็เดินได้ง่าย
เดินจามจุรี
สำหรับคลิปนี้
มากันสองคน
สาธุ Channel ก็คงจะ ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ใครที่ชอบก็
อันนี้วิวสวยมาก
ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพราะเป็นคลิปที่ทำเอาไว้ให้เพื่อนๆดู ก็ขอสวัสดี เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ